ค่ะสวัสดีแม่แม่
นะครับแม่ๆที่ชมอยู่นะ
FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ
นะครับชมอยู่ตอนนี้จะประกวดชุดช้างก่อน
เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะนี่นะคะบริเวณที่แม่พลอยทำงานอยู่จุดนี้นะคะ
นะครับประกวดชุดช้างก่อนนะครับ
วันนี้ก็
ประกวด
แม่พลอยก็ไปช้างตัวแขกนะคะ
ชุดช้างก่อนครับผม
มาวันนี้ก็ทองคำทองแท่งก็มาจัดวันเกิดจุดนี้นะคะ
ตกลงแยกกันหรือยังครับ
วันนี้นะคะ
คุณสุรินทร์สิงโตถอยออกมาก่อนนะ
ตอนนี้ก็กินโต๊ะจีนอยู่นะคะก็เกือบจะหมดแล้วนะคะนี่นะคะ
ช้างที่ยัง ช้างที่ไม่มีชุดครับผมถอยออกมาก่อน นะครับช้างที่ไม่มีชุดถอยออกมาอยู่ด้านหลังก่อน
ทองคำทองแท่งกับพวงมาลัยเต็มเลยนะคะ
นะครับประกวดชุดสวยงามของน้องช้างก่อนนะครับ
วันนี้ก็จะมาประกวดชุดนะคะ
แถวโซนทางทิศใต้นะครับ ก็นะครับเป็นช้างพังนั่นแหละ
นี่นะคะ
ทางที่ก็ทางจริงผู้เฒ่าเรา
ก
ดูที่
็ ได้พวงมาลัยเต็มเลยนะคะ
หันหน้ามาทางนี้แหละนะครับ
นี่นะคะตัวนี้ก็เป็นทองคำนะคะนี่ทองคำด้านนี้นะคะ
ขอเอาเป็นช้างพังก่อน นะครับ จันทิพย์หันหน้ามานี้
เห็นด้าน นี่นะคะ ทองแท่ง
ก็มีจันทิพย์นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนจันทิพย์โมเม
ทองคำนะคะ ด้านโน้นก็ทองแท่งนะคะ นี่นะคะ
น้ำเพชร
นี่นะคะพายทองแท่งนะคะ
อรไทยบ่อพลอยเชือกเล็กด้วยเนาะคุณไปรวมไปเลยนะฮะช้างที่พระคุณ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะวันเกิดทองคำทองแท่งนะคะ 12 ปีพอดีเลยนะคะ
อรไทย
วันที่ 6 มีนานะคะ
น้ำค้างแล้วก็น้องน้ำฝนน้องคำแพง
เป็นวันเกิดของทองคำทองแท่งพอดีเลยนะคะ
หันหน้ามาทางนี้ครับผมนะครับหันหน้ามาทางนี้ครับมาทาง นะครับทางนี้คือทางทิศใต้
นี่ก็
ทางนี้คือทางทิศใต้นี่
จะหันหน้าประกวดชุดกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ
คือแม่ ทางนี้คือทางไหนทางทิศใต้ครับ
แต่ละชุดก็ใส่แต่ละเชือกก็ใส่ชุดมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แม่ดูนะครับแม่ดูเลยครับผม ช่วยกันตัดสินด้วยนะครับ ถ่ายทั่วเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังครับผม หน้าหลังซ้ายขวา
อยากเข้าอยากเข้า
นะครับอ้อมเลยนะครับ ช้างก็
โอ้ดู
เป็นเน้นเป็นแต่ละเชือกก่อนแล้วก็หมุนไปเนาะนับหนึ่งหมุนหมุนวนขวา
ดิค่ะโอ้แต่ละเชือกชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็จะมาประกวดชุดกันนะคะ
มันจะได้เห็น สัดส่วน
เชือกไหนจะสวยกว่ากันโอ้
ไม่ค่อยเห็นกับประกวดนางสาวไทยบ่ อรไทยครับผมนี่ครับผมควานใส่เสื้อสีขาวจ้ะนะครับที่ใส่หมวกครับผมนั่นแหละ
สีม่วงนั้นก็เป็นน้องกะละมังนะเชือกนี้ชื่ออะไรเนาะเนาะ
น้องอรไทย โอเค
น่ารักตั้งนานโอ้ดู
ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมเยือนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งเลยครับคุณแม่ร่วมกิจกรรมนะครับ
พลอยก็โอ้ชุดสวยมากเลยนะคะ
วันคล้ายวันเกิดของช้างแฝดนะครับแฝดพลายคู่แรกของโลกครับผมน้องทองคำทองแท่งนั่นเองนะครับ
อันนู้นก็เป็นอรไทยนะคะวันนี้ทั้งประกวดชุดด้วยนะคะ
วันนี้ก็ครบนะครับ
เป็นวันเกิดทองคำทองแท่งก็เป็นการประกวดชุดไปด้วยนะคะวันนี้นะคะ
12 ปีนะครับผมอายุ12 ปี ตอนนี้ก็ชมนะคุณแม่ชมทางไลฟ์สดอยู่นะครับดูครับผมการแต่งกายของ แต่ละเชือกนะครับช่วงนี้ก็ จะ ให้ท่านนะครับดูชุดสวยงามก่อนครับ ของช้างนะครับช้างพังก่อนนะครับหรือช้างเพศเมีย
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนน้องบอพลอยนะก็ชุดสวยมากดูน้องกะละมังเรานะคะ
นะครับถ่ายภาพได้ครับผม
มีผมเปียมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ
สวยงามกันทุกเชือกเลยครับผมสวยงามกันทุกเชือกครับ
น้องกะละมังนะคะดูชุดน้องบอพลอยนะคะ เด่นมากเลยนะคะ วันนี้ ใส่หมวกด้านนู้นก็เป็นอรไทยนะคะ
โอ้เชือกไหน จะเป็นฝ่ายชนะครับธรรมดาครับผม
นำเพชรนกแก้วนะคะเสียงนั่นนะคะแต่ละเชือกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็จะประกวดชุดกันนะคะ
ร้อนละลายหมดแล้วครับผม อากาศนะครับช่วงนะครับ 11 โมงกว่าๆนะครับอีก 10 นาทีก็เที่ยงแล้วครับ
ก็กินเลี้ยงวันเกิดทองคำทองแท่งนะคะตอนนี้ก็ จะประกวดชุดกันนะคะตอนนี้ก็จะมาประกวดชุดนะคะ
ตัดสินได้หรือยังครับผม คุณแม่ว่าไงเนาะเชือกไหน ไหนคุณแม่ช่องไหนน่าจะเป็นช่องของเจ้าภาพหรือเปล่า
<laughs> ว่าเพราะชุดสวย
จ้ะน่าจะประมาณนั้นนะครับช่องของน้องทองคำทองแท่งครับ เราคุณแม่นะครับของ ทางช่องนะครับของน้องทองคำทองแท่งครับผมนะครับท่านจะเป็นนะครับคนตัดสินเนาะ จะมีการโหวตนะครับมันมีเทคนิคในการตัดสินอยู่ครับผมนะครับมันมีเทคนิคในการตัดสินกันอยู่ครับ ครับผม เอาตามที่แม่แม่โหวตนะฮะที่แม่แม่โหวตนะครับเสียงของแม่แม่เป็นเอกฉันท์นะครับ เราอยู่โซนด้านหน้าที่อยู่ ช่องของน้องนะช่องของน้องของช่องนี้ครับ เชือกไหนได้ครับผม นะครับเสียงจากคุณแม่นะครับ FC ช่องนะครับน้องทองคำทองแท่งนะครับเป็นเสียงเอกฉันท์นะครับผม ครับ
ของหนูกับพังคือกันไหม เอาที่สามก่อน ที่สามก่อน3 2
นะครับก็มี
1โอ้ยแบบตื่นเต้น
นะครับ3 รางวัล เอาที่3ก่อน นะครับที่3ครับผม ที่3ก่อนนะครับ นะครับผู้ น้องช้างผู้โชคดี ได้รางวัล จากคุณแม่ครับผม ที่3นะ น้องอะไรฮะ น้องโมเมครับผม น้องโมเมนะครับนะไหนน้องโมเมอยู่ตรงไหนเนาะนี่แหละครับน้องโมเมครับผมเอาโมเมสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว
นี่นะคะน้องโมเมนะคะ
นะนี่ครับผมนี่โมเมนะ ครับผมที่ 2ที่ 3 ครับจังหวัด
โมเมได้ที่ 3 นะคะ
แล้วก็ เมื่อกี้รองชนะเลิศครับอันดับ2ครับผมต่อไปนะครับรองชนะเลิศนะครับอันดับ1รองนะ อ้าวใครครับ น้อง สีไม่เหมือนเขาเลยครับ <laughs> สะดุดตา สะดุดตานะครับผู้โชคดีนะครับ เชือกที่สองครับรางวัลที่สองครับผม น้องบ่อพลอยครับ ลงมือน้องบ่อพลอย นี่แหละครับนี่โดนตาโดนใจคุณแม่นะฮะบ่อพลอย
นี่นะคะ โดนตาโดนใจอยู่นะคะที่สองนะคะน้องบัวพลอยนะคะ
สวยนะครับ ก็คนออกแบบ เยี่ยมเลย
น่ารักมากเลยนะคะ
ดูครับ
แม่มาละแต่เต้ง แม่มาละเต้ง
เลื่อมแทบ
แม่นะ
เรื่อมมากๆเลยครับ สวยจริง
ที่หนึ่งอรไทย
ชอบสีอ่ะชอบสีชุดเลย แล้วก็ นะครับ รางวัลที่หนึ่งรางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศได้แก่
คุณแม่อรไทยเร็ว
ใครครับ ใคร
อรไทย
ครับเป็นคนที่ทุกท่านที่ชมอยู่ทุกท่านมองว่าเป็นชื่อไหนนะครับที่สมควรได้นะครับรางวัลชนะเลิศครับ ชื่อไหนครับ โอ้นะครับ ต้องใจนะครับคุณแม่ FC มากเลยครับผม ตรงกันเลยครับผมน้อง โอ้ย น้องอรไทยครั
เอ๊
บ
นี่นะประกวดชุดด้วยนะคะวันนี้นะคะ
นี่แหละครับน้องอรไทยนะครับ
ที่สามโมเมนะคะที่สองก็น้องบัวพลอยนะคะที่หนึ่งก็น้องอรไทยนะคะนี่นะคะน้องอรไทยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
ได้รางวัลชนะเลิศนะครับการแต่งชุด สวยงามครับผมนะครับการแต่งชุดสวยงามนะครับจาก นะครับคุณแม่ FC นะครับของช่องเจ้าภาพเองนะครับช่องทองคำทองแท่งครับผม
ช่องเจ้าภาพนะทองคำทองแต้มก็ได้มอบรางวัลให้ค่ะ
นะครับ รับอังเปานะครับซองหนาๆไปนะ
ที่หนึ่งถึงที่สามนะคะก็ได้มอบรางวัลให้แล้วนะคะ
โอเคครับช้างพังนะครับผ่านไปต่อไปนะฮะ
โอ้ดู น้องกะละมังเรานะคะนี่น้องกะละมัง
ช้างพลาย พลายแล้วก็สีดอต่างหากนะ คือเ
โอ้กะละมังหล่นแล้ว
อาสีดอพลายเลยครับเอาเพศผู้นั่นแหละมา เอาผู้ชายนั่นแหละเพศผู้นั่นแหละครับผม โอ้นะครับ ผู้ชนะเลิศของเราวันนี้รับ รางวัล ติดกระเป๋าไป หนักเลยครับตุงเลยครับ ตุงเลยครับ โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมนะครับเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับจากคุณแม่ FC นะครับทาง นะครับช่องน้องทองคำทองแท่งครับผมแล้วก็ท่านที่ อยู่ด้านหน้างานครับผมทุกท่านก็นะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าให้น้องอรไทยนะครับผมเป็นฝ่ายชาติในการแต่งชุดสวยงามลองมาก็น้องบัวพลอยแล้วก็น้องโมเมครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวช้างพังครับมูไปด้านหลังครับ
น้องไก่จ่าโยง
จ้าต่อไปขอช้าง
เดี๋ยวดูแม่พลอยเรานะคะแม่พลอยโหบเลยนะคะนี่ตัวแขกก็เลยมากินอ้อยโต๊ะจีนกับเขาด้วยนะคะ
พลายแล้วก็สีดอนะครับมาด้านหน้าเลยครับ ยกเว้นทองคำทองแท่งครับ
แม่พลอยเรานะคะหอบไปเลยนะคะ หอบไปกินแล้วนะคะแม่พลอยนะคะ
ทองคำทองแท่งมากกว่าแสดงทองคำทองแท่งนั่นแหละเนาะ
เอาไปกินด้านโน้นนะคะ
เจ้าภาพไม่เอา เจ้าภาพสละสิทธิ์อ้าวโอ้ มานะครับเดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวจะแนะนำชื่อให้ทุกท่านได้ทราบครับผม
นี่นะคะ
เดี๋ยวเชือกที่แต
น้องสาย่ฟ้านะคะ
งชุดก่อนนะครับเชือกที่แต่งชุดก่อนนะครับผม
ก็บริเวณศูนย์คดนะคะมาจัดวันเกิดนะคะน้องทองคำทองแท่งนะคะ ดูแม่พลอยเรานะคะวันนี้ก็หอบอ้อยมากินเลยนะคะจุดนี้นะคะ โอ้เปียกแม่ควานแล้วฟ้าใสเออเอาน้ำราดแม่ควานเลยกำลังร้อนอยู่ด้วย
โอเคนะครับเดี๋ยวน้องตะวันจ๋าตะวันถือมานี่ลูกตะวันถือมานี่ครับผม
นี่นะคะ แม่พลอยเราก็ได้หอบอ้อยมากินจุดนี้นะคะ
เรียนเลยฮะ
เพราะว่าจุดด้านโน้นไปยืนกินไม่ได้นะคะช้างเยอะร้อนนะคะก็เลย
ตะวันเถิบมาโอเค ของแท่งผ่านไปก่อนลูก เจ้าภาพเดินผ่านกล้องไปก่อน
หอบอ้อยมากินจุดนี้นะคะนี่นะคะแม่พลอยเรานะคะวันนี้ได้ออกมาทัวร์แขกนะคะก็มีแขกเยอะอยู่นะคะ
นี่เจ้าภาพครับผมนี่นะ นั่นทองคำนี่ทองแท่งครับผมเจ้าภาพครับ
แต่ยังไม่มีแขก
ช้างแฝดครับช้างแฝด นะครับเชือกแรกครับมีชื่อว่า
นั่งแท็กซี่นะคะวันนี้นะคะ
น้องตะวันน้องตะวันสวัสดีก่อนลูก
ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ลุงนวงครับ โอ้นะฮะสวัสดีคือถอยหลังลูก
ให้ก็ขอจบคลิปไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ต่อไปนะครับน้องสุพจน์ครับสุพจน์สวัสดีนะครับโอ้น้องขออภัยครับผมน้องนำโช่ค
สวัสดีคะ